ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การติดตาม การดำเนินงานตามขอบข่ายนิเทศ นโยบาย จุดเน้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านวังสำลี นำโดยท่านผู้อำนวยการณัฐวดี มัชฌินติกะ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หกสิบสอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา หก คน การดำเนินงานตามขอบข่าย ภารกิจ กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มงานที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการเรียนรู้ สถานศึกษาได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โดยการพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มงานที่ สอง การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลระบบบริหารและการจัดการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการประชุมวางแผนการนิเทศ ตรวจเยี่ยม การจัดการเรียนการสอน ทุกชั้นเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน กลุ่มงานที่ สาม การส่งเสริมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาได้ประชุมวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการเป็นประจำทุกปี การดำเนินงานตามนโยบายสามต้องแฟลกชิพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อ่านเขียนต้องได้ สถานศึกษาได้คัดกรองการอ่านการเขียน และไม่มีนักเรียนที่อยู่ในระดับปรับปรุง ในรอบปีที่ผ่านมา ภาษาอังกฤษต้องดี ผู้เรียนมีความสามารถ และมีทักษะภาษาอังกฤษ ด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยการจัดกิจกรรมภาษาวันละคำ ไอ ซี ที ต้องเหนือชั้น สถานศึกษาได้เผยแพร่ข่าวสาร ข้อมูลสารสนเทศ ทางเพจของสถานศึกษา และนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการวัดและประเมินผลผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม พร้อมกับพัฒนานักเรียนให้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินงานตามนโยบายการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สถานศึกษามีการประชุมวางแผน กำหนดแนวทางการดำเนินงาน การนำหลักสูตรต้านทุจริตไปใช้ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ในการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการนิเทศ ติดตามผลภายในสถานศึกษา การดำเนินงานการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนวังสำลี เอาเป้าหมายที่ผู้เรียนเป็นที่ตั้ง มุ่งมั่นทำงานด้วยหัวใจ บนความขาดแคลนทรัพยากรทุกด้าน แต่ทางโรงเรียนพยายามมองปัญหาให้เป็นพลัง มุ่งหวังให้เด็กอ่านออกเขียนได้ และเป็นคนเก่งและดี สุดท้ายนี้สิ่งที่หวังเพียงเพื่อพัฒนาเด็กที่ขาดโอกาสได้มีโอกาสตามศักยภาพและบริบทของโรงเรียน สวัสดีค่ะ